เมาดินี่เนี่ยเปิดฟรี 2 ครั้งใช่ไหมรวมถึงแพ็คโยฮันคัฟนะครับก็ยังเปิดฟรีอีก 2 ครั้งจนถึงวันพฤหัสบดีนี้ แล้วก็ได้ทองครับผมปุ๊บนี่อีก 50 ทอง โอ้โห เฮ้ย
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับหลายท่านน่าจะทราบข่าวแล้วนะครับกับการเสียชีวิตของอีกหนึ่งตำนานลูกหนังของโลกอย่างป๋าเบคเคนบาวเออร์ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์เสียชีวิตด้วยวัย 78 ปีนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทางพี่โคก็ได้ออกมาประกาศนะครับผมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเราเสียใจอย่างยิ่งที่ได้รับข่าวการจากไปของฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ของเบคเคนบาวเออร์สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทั่วโลกและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลหลายรุ่นด้วยความกล้าหาญในการเล่นเกมรับที่ไม่มีใครเทียบได้และแนวทางการเล่นเกมที่สร้างสรรค์ของเขาเราขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อเพื่อนและครอบครัวของเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับก็บางคนอาจจะคิดเลยไปถึงว่าตำนานในเกมเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยจะมีแจกอะไรหรือเปล่าเพื่อไว้อะไรจะมีแจกการ์ดเบคเคนบาวเออร์ให้เราทุกคนหรือเปล่าถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับผมตอนที่ดิเอโก้มาราโดน่าเสียชีวิตนะครับเราก็คาดหวังกันว่าพี่โคแกจะแจกนะครับ <laughs> ว่ามาราโดน่าอย่างน้อยเป็นร่าง Legend Player ร่าง Legendary นะร่างการ์ดทองก็ยังดีนะครับผมแต่สุดท้ายตอนมาราโดน่าก็ไม่ได้แจกและข้อความนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะฮะก็เป็นการแสดงความเสียใจซึ่งเป็นเรื่องหลักที่พี่โคควรจะทำเนาะโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันพี่โคจะใจดีหรือเปล่านะครับในเรื่องแจกนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมอยากจะให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้ครับผมจะเลือก Country Allegiance เป็น Japan นะครับ ผมจะพาทุกคนเข้ามาดู ID ญี่ปุ่นนะครับว่าพี่โคแกยังแจกให้เปิดฟรีอยู่หรือเปล่าสำหรับแพ็คของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่โรนัลโดแต่ว่าผมจะให้ดูบางอย่างบางสิ่งบางอย่างนะครับผมปึ๊บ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 เดี๋ยวผมขอปิดเสียงนิดนึงก่อนโอ้โหแจกเยอะเหลือเกินใครปั้น ID ใหม่ช่วงนี้นี่แจกเยอะเหลือเกินเหมาะเลยแหละใครจะปั้น ID ใหม่ช่วงนี้เหมาะเลยนะแต่ในคลิปนี้ผมไม่ได้มาปั้น ID ใหม่นะผมแค่คือสมัคร ID มาใหม่เพื่อจะให้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าเล่นนิดนึงนะครับผมโอ้สิ่งที่ว่านั้นก็คือ โรนัลโดแจกยังเปิดฟรีลุ้นอยู่ไหมฮะ ปึ๊บเข้าไปถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะยังแจกฟรีอยู่นะให้ดูนะครับให้ดูแพ็คโรนัลโดก่อนแพ็คโรนัลโดยังลุ้นแจกฟรีไหมอ้าวหมดไปแล้วเหรอแพ็คโรนัลโดมันหมดแล้วเหรอมันยังไม่หมดไม่ใช่เหรออ๋อหมดไปแล้วเหรอขออภัยไม่เป็นไร <laughs> เหลือหลาจำผิดเหมือนหมดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับกำลังจะบอกว่าสำหรับใครที่ปั้น ID ใหม่เนี่ยคือคุณสามารถทำ ID ไก่ได้2เส้นทางใน ID เดียวกันเลยนะถ้าเกิดคุณดวงดีนะครับก็คือตอนเนี้ยมันเปิดฟรีแพ็คเมาดินี่ใช่ป่ะเมาดินี่เนี่ยเปิดฟรี2ครั้งใช่ไหมรวมถึงแพ็คโยฮันคัฟนะครับก็ยังเปิดฟรีอีก2ครั้งจนถึงวันพฤหัสบดีนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าโรนัลโดมันจะยังแจกฟรีอยู่ถ้าเกิดโรนัลโดยังแจกฟรีแจกเปิดฟรีนะไม่ใช่แจกได้การันตีนะแจกเปิดฟรีอยู่เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ดวงและก็ความอดทนของคุณนะครับผมในการเปิดฟรีอ่ะเปิดแบบรี ID เปิดฟรีให้ได้โยฮันคัฟฟรี 1ตัวแล้วนะเมาดินี่ฟรี 2 ตัวแล้วนะแล้วตอนแรกผมคิดว่าโรนลโดยังไม่หมดไงถ้าเกิดโรนลโดยังไม่หมดนะครับผมก็เปิดโรนลโดฟรี 3 ตัวถ้าเกิดใครปั้น ID ใหม่รี ID เปิดฟรีเนี่ย2ครั้ง2ครั้งเนี่ยได้ 3 ตัวนี้ในการรี ID 1 ครั้งอ่ะคืออยู่ใน ID เดียวกันนะครับแล้วเปิดได้ทั้งโยฮันครัฟได้ทั้งเมาดินี่ได้ทั้งโรนลโดคือคุณโคตรโชคดีเลยคุณคือเทพบุตรของความดวงดีเลยนะแต่นี้โรนลโดตัดไปเพราะว่าโรนลโดหมดเขตไปแล้วหมดเขตวันจันทร์ที่ผ่านมาหมายความว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครปั้น ID เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น ID Japan ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็น ID ญี่ปุ่นก็ได้นะ ID ไทยก็ได้นะครับผมคุณสามารถเปิดฟรีได้2แพ็คเลยนะครับก็คือโยฮันครัฟ2ครั้งใช่ไหมแล้วก็ Italian Guardian เนี่ยคือมาลดินี่เนี่ย2ครั้งนะครับผมคือถ้าเกิดคุณขยันคุณอดทนนะฮะรี ID ไปเรื่อยๆเปิดมาลดินี่ฟรีได้นะครับอ่ะก็ต้องมาลุ้นอีกว่าแพ็คโยฮันครัฟคุณเปิดฟรีได้อีกหรือเปล่าใน ID เดียวกันนะไม่ใช่ต่าง ID นะคุณก็จะเล่นเส้นทางการเดินทาง ID ไก่ของมาลดินี่กับโยฮันครัฟได้ภายใน ID เดียวกัน <laughs> แต่มันโคตรยากไงคุณต้องดวงดีสุดๆและคุณต้องขยันสุดๆน่ะ <laughs> ต้องเปิดได้ทั้ง2ครั้งผมเนี่ยแค่เปิด ID เดียวผมยังเปิดไม่ได้เลยเปิดฟรีรัวๆอ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะไหนๆก็ปั้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ได้ปั้นไหนๆผมเข้ามาแล้วผมจะลองเปิดดูนะฮะว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมก่อนที่จะกลับไปเส้นทาง ID โรนัลโดเหมือนเดิมกลับไปสู่ความจริงของเราเหมือนเดิมนะ <laughs> อันนี้ไม่น่าจะได้นะครับผมกดข้ามไปเลยปึ๊บโอเคครั้งแรกไม่ได้ครับผมแพ็คละ2ครั้งนะฮะผมสลับมาที่เมาดินี่หน่อย ปึ๊บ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 ไม่ได้แค่ ID เดียวแค่เปิดได้ตัวเดียวเอาแต่ว่าให้ไฟดับก่อนนะเอาแต่ว่าให้ได้การ์ดพิเศษก่อนก็โคตรยากแล้วแล้วคุณต้องให้ได้การ์ดพิเศษตัวที่ต้องการคือมาลดินี่กับโยฮันครัฟด้วยมันโคตรลำบากยากเย็นนะโคตรโคตรโอกาสน้อยแต่ถามว่ามีไหมคุณต้องใช้ความพยายามนิดนึงแค่ตัวเดียวก็ต้องพยายามสุดๆแล้วนี่สองตัวใน1 ID อ่ะใครทำได้ยกมือขึ้นห้ามเติมนะห้ามเติมเงินนะchallenge แบบเส้นทางการเดินทาง ID ไก่นี่คือเราจะไม่เติมเลยนะเราจะสายฟรี 100% เนี่ยคุณทำได้หรือเปล่าล่ะนี่อันนี้ไม่ได้ไปแล้วเห็นไหมแพ็คหนึ่งไม่ได้ไปแล้วโยฮันครัฟหายไปแล้ว2ครั้งนะครับผมเหลือมาลดินี่อีก1ครั้งปึ๊บได้ปะถ้าได้นี่คือโคตรฟลุกแล้วแค่ได้ตัวเดียวใน1 ID ก็โคตรฟลุกแล้วแล้วต้องได้ตัวที่ต้องการด้วยแล้วถามว่ามีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่น่าจะทำเส้นทางการเดินทางของ ID โยฮันครัฟกับมาลดินี่นะเป็นเส้นทางเดียวกันเลยโอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ยใครจะเปิดได้ล่ะครับผม <laughs> โอเคอันนี้คือความฝันนะครับแต่ใครขยันแล้วเปิดได้2ตัวบอกหน่อยบอกหน่อยใครทำได้บอกหน่อยนะครับมีเวลาถึงวันพฤหัสบดีนี้สำหรับโยฮันครัฟนะครับแต่ว่ามาลดินี่มีเวลาจนถึงวันจันทร์หน้านะครับผมโอเคอันนี้ความฝันนะครับผมเดี๋ยวเรากลับเข้าสู่ความจริงนิดนึงฮะผมกลับมาสู่ ID ความจริงนะครับผมนี่คือ ID เส้นทางการเดินทางของ ID ไก่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมนี่เป็น EP ที่6 EP ที่ 6 แล้วนะครับก็ผมจะมาดูความคืบหน้านิดนึงนะสำหรับโรนัลโด ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมเอาสัญชาตญาณกดเข้า ID มาปุ๊บสิ่งแรกที่จะต้องทำตอนนี้คือยิงจุดโทษเข้า ID มาปุ๊บแม่มันเห็นไม่ได้มันต้องยิงจุดโทษก่อนนะครับปุ๊บเฮ้ยเกือบโดนเซฟโรนัลโดผมเหมือนจะยังได้เนมาหรือยังวะได้เนมาไปหรือยังจำไม่ได้ได้ไปแล้วได้ไปแล้วโอเคได้ไปแล้วตอนนี้มีทองอยู่700ทองนะครับแล้วก็ไปเล่นอีเวนต์นะครับผมได้ทองเพิ่มนี่ login bonus อีก50ทองแล้วก็ Spanish Cup อีก50ทอง800แล้วนะครับเรานี้เปิดฟรีนะครับเปิดฟรีผมยังไม่ได้เปิดด้วยนะแพ็คเมาส์ดีนี่อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้เมาส์ดีนี่หรือเปล่านะครับผมปึ๊บกดรับให้หมดมี800ทองแล้วตอนนี้นะครับแต่ยังไม่หมดนะครับนี่ Objective นะครับหมดวันพฤหัสบดีนี้นะ Festive Season นะครับใครยังไม่ได้เก็บทองใน Objective ตรงนี้ไปไล่เก็บนะครับผมไล่เก็บครบแล้วนะครับนี่ไล่เก็บครบแล้วนะครับผมไปเล่นเล่นกับบอทนะยิงบอทให้ได้ตามที่กำหนดในโหมดทัวร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นทัวร์แมตช์นะครับเก็บให้หมดเนี่ย เก็บให้หมดเนี่ยได้ GP ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกนะครับนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทัวร์อีเวนต์18 ลูกนะยิงสูงสุด18 ลูกในทัวร์แมตช์นะครับทัวร์อีเวนต์นะครับถ้าจะจบไวๆก็เล่นกับบอทง่ายๆก็ได้นะครับผมแล้วก็ได้ทองครับผมปุ๊บนี่อีก50ทองนี่ฮะได้หมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับในนี้มันจะมีทองให้เก็บ100ทองผมว่าหลายคนน่าจะเข้าไปเก็บแล้วแต่บางคนยังไม่รู้ก็เข้าไปเก็บนะครับใน Objective นะครับไม่ยากเลยนะครับผมอันที่เหลือก็เดี๋ยวมีเวลาถ้าจะเล่นอีกในวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้ตอนนี้ผมมี850ทองแล้วจะถามว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันจะทันแพ็คหรือเปล่าแพ็คที่เป็น full team ที่ผมเล็งไว้แน่นอนฮะน่าจะเป็นเทนฮากเลยครับผมอยากได้โค้ชนะครับผมอาจจะเป็นโค้ช rare ในอนาคต <laughs> เนี่ย 1,500 ทองตอนนี้มี850มีเวลาอีก8วันประมาณ1สัปดาห์เฮ้ยมันมีลุ้นว่ะมันสุ่มเสี่ยงที่จะทันหรือไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวไอ้กิจกรรม Leometer อะครับ เนี่ย Leometer Underway นะครับตอนนี้มันยิงไปครบ650แล้วนะครับเราจะต้องได้ทองอีก150ทองบางคนเนี่ยทวงนะว่า150ทองได้วันไหนได้วันไหนครับผมก็อย่างที่เรารู้กันว่าพี่โคแกหยุดยาวนะครับเดี๋ยววันพฤหัสบดีนี้เนี่ยก็จะเปิดทำการแล้วล่ะนะก็คงคิดว่า150ทองนี้เนี่ยน่าจะได้วันพฤหัสบดีนี้นะครับเพราะว่ามันเลยกำหนดมานานแล้วนะครับผม ทีมที่อัปเดตหน้าเว็บกับทีมที่ เล่นเรื่องโปรโมชั่นนี้อาจจะอยู่คนละทีมกันอาจจะหยุดงานไปนะครับยาวๆไปก็คงได้วันพฤหัสบดีนี้นะแต่ยังไม่มีข่าวอย่างเป็นทางการว่าจะได้พฤหัสบดีนี้นะแต่ตามที่มันผ่านมาที่ได้50ทองเนี่ยก็ได้วันพฤหัสไงวันอัปเดตไงแต่ว่าพฤหัสที่ผ่านมามันเป็นพฤหัสที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แค่ชั่วโมงครึ่งอ่ะ ทีมนี้อาจจะไม่ได้อยู่ทำงานนะครับผมเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นพฤหัสบดีนี้นะถ้าเกิดว่าผมบวกไปอีก150จาก850นี้ก็จะเป็น 1,000 ทองใช่ไหมผมขาดอีก500ทอง จะครบหรือเปล่าวา จะครบหรือเปล่าวา500ทองมีลุ้นอาจจะครบหรืออาจจะไม่ครบดิขอให้มีกิจกรรมอะไรแจกอีกนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นถ้าเกิดผมเข้าไปเล่นผมก็จะได้อีก50ใช่ปะขาดอีก450แล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผมขาดอีก50ก็จะเป็นขาดอีก400ขาดอีก400เดี๋ยวพฤหัสมาวันจันทร์มาอย่างน้อยๆก็ได้อีก100ขาดอีก300 300ผมจะเอามาจากไหนครับเนี่ย Login ไหม login ก็ได้อีกประมาณ50นะครับสุ่มเสี่ยงว่าจะไม่พอว่ะ ID ผมนะ ID ผมนะแต่ถ้าเกิดใครมีประมาณ 1,000 ทองตอนนี้อาจจะพอนะอาจจะทันนะ ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าพี่โคจะมีอะไรแจกอีกหรือเปล่าอ่ะมีกิจกรรมอะไรแจกแบบได้ทองเพิ่มอีกหรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่เติมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปทำ challenge แบบสายฟรี 100% นะครับคุณก็เติมก็ได้นะมันก็จะมีแบบลดโปรลดราคาอยู่ทองอ่ะมันหมดพฤหัสนี้เหมือนกันใครยังไม่ได้เติมก็ไปเติมได้นะครับผมแต่อันนี้คือเราทำ challenge นะครับสำหรับ ID ผม ID นี้จะทำ challenge แบบไม่เติมเลยสักบาทหนึ่งนะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะครบ 1,500 ทองหรือเปล่านะครับโอเคตามนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอเปิด เพิ่มเติมหน่อย นะเปิดลุ้นเมาส์ดีนี่หน่อยยังไม่ได้เปิดนะครับก็เปิดฟรีรัวๆไปประมาณ20 ID แล้วไม่แตกเลยนะฮะไม่แตกเลยนะแล้วนี่ ID เดียวเนี่ยจะแตกหรือเปล่านะครับผมอันนี้ตัวสุดท้ายนะครับผมเหมาตู้แพ็คอินเตอร์กับแพ็คมิลานเหมาตู้ฮะได้ทุกคนแน่นอนใครปั้น ID ใหม่ก็ได้8ตัวครบเลยนะ ก็ดีเหมือนกันนะแจกย้อนหลังด้วยนะครับใครปั้น ID ใหม่ช่วงนี้เนี่ย พูลิซิสครับโอเคแต่ผมใช้ไม่กี่ตัวหรอกผมใช้แค่ชิลูกับ เตโอนะ2ตัวนะครับตัวอื่นก็เลือกใช้นะถ้าเกิดว่าใครขาดตำแหน่งไหนนะครับโอเคมาลุ้นกันครับผม2ครั้งฮะ2ครั้งสำหรับสายไก่ ID คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ตอนนี้ตำแหน่งที่ต้องการมากๆนะครับก็คือเซนเตอร์นี่แหละถ้าได้เมาส์ดีๆมานี่คือโคตร peak จริงๆนะฮะทั้งที่ผมเปิดไปแล้ว20กว่า ID ไม่ได้เลยใช่ป่ะขอให้ไฟดับสักครั้งอ่ะจะตั้งใจเรียนนะครับไฟดับอีกแล้วเหรอผมยังใช้คำว่าไฟดับอยู่นะ <laughs> ทั้งที่ตอนนี้เอฟเฟกต์มันเปลี่ยนไปแล้วโอเคไป ครั้งแรกครับเมาดีนี่พี่รักน้องไป ป๋าเปาโลโอ้โหก็จริงๆยากจริงๆเหรอ แบบนี้คือเกลือใช่ไหมครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีแสงแบบนี้ โอ้โหโลเปสเป็นการ์ดไฮไลท์ตกใจหมด ตกใจหมดนึกว่า epic แค่ใครก็ได้อะอันดาเอียแบโกมี่หรือมัลดินี่ก็ได้3ตัวเนี่ยแต่ว่าโอ้โหได้ตัวนี้มาก็ถือว่าของฟรีอะก็ดีอะของฟรีก็ดีนะโลเปสของฟรีออใช่ไหมแหมถ้าเปิดครั้งเดียวแบบนี้เนี่ยเราต้องดูที่พุนะครับดูที่พุแล้วก็อัศจรรย์แบบสปอตไลท์สีทองคือน่าจะชัวร์ว่าได้แน่นอนนะครับผมแต่ข้างในไม่รู้ว่าถ้าเปิดทีละครั้งแบบนี้เนี่ยข้างในมันจะเปลี่ยนสีจากสีขาวได้หรือเปล่าถ้าไม่มีพุหรือไม่มีสปอตไลท์นะครับผมโอเคฮะ ตกใจหมดนี่ขนาดเปิดไป20 ID อ่ะเปิดไป20 ID 2รอบนะตั้งแต่จันทร์ที่แล้วแล้วครับผมไม่ได้ตัวไม่ใช่ว่าไม่ได้ epic เลยนะแม้กระทั่งการ์ดไฮไลท์ไม่ได้เลยแต่ว่าอันนี้เป็นเลขงามยามดีที่ ID โรนัลโดผมได้การ์ดไฮไลท์ครั้งแรกนะครับผม <laughs> โอเคถ้าจะดีมากก็คือให้ epic ผมสักตัวหนึ่ง ID นี้นะครับ ไปเลย ได้โปรดจะขอร้องผู้แตก ผู้เล็กๆครับผู้เล็กๆผู้เล็กๆตัว E มีสี สีอะไรสีขาวโอ้โห อะไรกิ๊กกี้เหมือนกันเนี่ย บิลากี้นะโอ้โหอ่ะชื่อดีชื่อดีเข้าคล้องกับบอมซากี้นะบิลากี้ <laughs> เห็นกิ๊กกี้เหมือนกัน โอ้โห ไม่ได้แต่ยังดีได้การไฮไลท์มา1ตัวนะครับผมเป็นอะไรวะเนี่ยปีใหม่ 2024 นี่คือเปิดได้ไม่ได้ตัวฟรี epic เลยนะนอกจากแบบรี ID ได้นะแต่เปิดกับ ID ที่เล่นแล้วอ่ะไม่ได้เลยนะครับผม โอเคครับก็เดินทางต่อไปสำหรับเส้นทางการเดินทาง ID ไก่ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแต่ก็ต้องลุ้นกันว่า ทองที่ได้เนี่ยก่อนพฤหัสบดีหน้าเนี่ยก่อนปิดปรับปรุงพฤหัสบดีหน้าก่อนแพ็คแมนยูหมดเนี่ย จะได้ทองครบหรือเปล่านะ 1,500 ทองเป้าหมายของผมใน ID นี้นะครับเพราะว่า ID ไก่เนมา ID ไก่เบคแฮม ID ไก่เมสซี่เนี่ยผมซื้อเทนฮากหมดแล้วผมต้องการโค้ชนะครับมันจะเป็นโค้ช rare ใช่ป่ะแต่ว่า ID โรนัลโดเนี่ยจะทันหรือเปล่าต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าพี่โคจะมีกิจกรรมแจกทองเพิ่มเติมหรือเปล่ารวมถึงพี่โคแกจะขยายเวลาแพ็คอีกหรือเปล่านะครับผมนี่ก็ขยายมาจากรอบที่แล้วรอบหนึ่งนะแกจะขยายอีกหรือเปล่าหรือว่าจะมีแพ็คใหม่มาอาจจะมีแพ็คใหม่มาเป็นสโมสรอื่นอีกเนี่ยแมนซิตี้ลิเวอร์พูลก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับยังไงมันก็ต้องซื้อแพ็คก่อนสำหรับ ID โรนัลโดเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง
Seen a lot of change,
bomzaghi4 ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
been through a lot of pain.
ผม
Some things are not the same
อย่าลืมนะใครไปเปิดแบบ ใครขยันนะไปเปิดได้ทั้งโยฮันคัฟแล้วก็
as they were a year ago.
มัลดินี่อยู่ใน ID เดียวกันนะครับผมลองอวดหน่อย
All will be okay. I move on each and every day.
นะทักแชทมาก็ได้นะครับผม ขอรีวิว หน่อยว่าคุณทำได้จริงแต่ห้ามเติมนะโอเคนะครับ
The past is where it stays,
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.